ร้านแว่นปันสุข สาขามหาชัย มาง่าย เดินทางสะดวก ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ แว่นด่วนรอรับได้เลย ร้านแว่นปันสุข สาขามหาชัย จะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ท่านสามารถเลือกเดินทางมาร้านได้หลายเส้นทาง หากท่านเดินทางมาจากถนนเอกชัย ฝั่งสถานีตำรวจ เมื่อถึงสถานีตำรวจแล้ว ให้ท่านเลี้ยวซ้าย ตรงสี่แยกมหาชัย และเดินทางต่อมาตามถนนเศรษฐกิจ ประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร จากนั้นให้ท่านเลี้ยวซ้าย เข้ามาถนนนรสิงห์ และเดินทางต่ออีกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ร้านแว่นปันสุขจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะพอดี หากท่านเดินทางจากถนนเอกชัย ฝั่งวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร เมื่อท่านถึงวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครแล้ว ให้ท่านเลี้ยวขวา ตรงสี่แยกมหาชัย และเดินทางต่อมาตามถนนเศรษฐกิจ ประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร จากนั้นให้ท่านเลี้ยวซ้าย เข้ามาถนนนรสิงห์ และเดินทางต่ออีกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ร้านแว่นปันสุขจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะพอดี หากท่านเดินทางจากถนนเอกชัย ท่านสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุคนธวิท เมื่อท่านถึงวงเวียนน้ำพุแล้ว ให้ท่านใช้ทางออกที่สาม เพื่อเข้าสู่ถนนนรสิงห์ จากนั้นเดินทางต่อมา หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร
ร้านแว่นปันสุข จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะพอดี
หากท่านเดินทางจากศาลหลักเมืองสมุทรสาคร เมื่อท่านเดินทางมาถึงศาลหลักเมืองสมุทรสาครแล้ว ให้ท่านขับตรงไปที่สี่แยกมหาชัยเพื่อกลับรถ และเดินทางต่อมาตามถนนเศรษฐกิจ ประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร จากนั้นให้ท่านเลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนนรสิงห์ และเดินทางต่ออีกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ร้านแว่นปันสุขจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะพอดี แว่นปันสุข สาขามหาชัย สุขตา สุขใจ ไปกับแว่นปันสุข